สวัสดีครับ ครัวตาเล็กนะครับ วันนี้ย้ายมาอยู่ในห้องครับทำเล็กๆก็เลยไม่ได้ทำหลังบ้านนะครับ ฝนตกด้วยหลังบ้านเสียงดัง วันนี้จะมา ไอ้หน่อไม้หวานต้มหมูครับ ต้มหมูสามชั้นครับ ต้มจืดครับ ทำกินง่ายๆครับ หลานจะได้กินได้ด้วยครับ ง่ายแต่อร่อยดีนะครับ นี่หลานนั่งคอยอยู่นี่ครับ หวัสดีครับก่อนลูก เออเก่งมากลูกเก่ง อืม
อุ้ยล้อเล่นไม่สนใจหรอกตอนเนี้ยสนใจเก็บเบี้ยไปเปิดร้านมากกว่า
หน่อไม้อย่างนี้จะอร่อยดีนะครับ ต้มน้ำต้มน้ำทิ้งแค่หนเดียวก็กินได้แล้วครับ มันหวานครับเขาเรียกหน่อไม้หวานเปลือกมันจะเหลืองๆนะครับ นี้พ่อค้าเขาปอกมาให้แล้วครับ เนี่ยครับ
ตกใจหมดเลยค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
นี่เราก็เฉือนแก่ๆทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวก็อย่าไปเสียดายมัน ถ้าเสียดายเดี๋ยวไม่อร่อย นี่ นี่ครับ ทิ้งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็แกะทิ้งไปเลยครับ อ้าว แล้วเราก็ ตัดเป็นท่อนๆครับ อืม นี่ครับ นี่ อืม เนี่ยครับ แล้วเราก็หั่นครับหั่น นี่ครับ แล้วก็หั่นใส่ไว้ก่อนครับ นี่อันนี้ก็อ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็หั่นตามยาวครับ หนานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวคืน หน่อไม้หวานครับ นี่โคนๆหน่อยเราต้องหั่นฝางครับ แล้วแก่ๆทิ้งไว้ก็ได้ได้เยอะแล้วเอาละ เอาหม้อมาต้ม เอาหม้อมา เกลือใส่ไปหน่อยนึง
ต้องมาอยู่แล้วค่ะเพราะแกงใต้สูตรต้นตำรับของแม่ค้าเนี่ยอร่อยถึงเครื่อง
โห
อืมใส่ไปแค่นี้พอครับ
อันนี้ต้องถ่ายไหม
ถ่ายที่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้มน้ำถ่ายหนหนึ่งครับ
ถ่าย
ใส่น้ำอีกหน่อยน่าจะดีนะครับ ใส่น้ำเยอะๆอันนะ วะ โอเค รอน้ำเดือดก่อนครับ เอาหมูมา หั่นหมูรอเลย
นี่ไงเดี๋ยวใส่เล็กอันเดียว
ถ้าเจอ เจอหินลับมีดหยิบมาด้วยเด้อ
รับมีดใช่ไหม
อืม
อยู่ข้างล่างเปล่าหินนะเล็ก
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวใช้สักกระเบือรับอ่ะ ตัว เวลา มีดทื่อนะครับถ้ามันไม่ทื่อมากนะครับพอได้เงี้ยเราใช้สักกระเบือเนี่ยครับ เนี่ย กดกดหน่อยนะครับเอียงมีด ไม่ต้องสี่ห้านะครับสักสามสิบองศาครับเนี่ย กดกดครับ พอคิดว่ามันจะคมแล้วเราก็ปาดไปปาดมาครับ แล้วเราก็ เอาไปลองเฉือน เฉือนถุงพลาสติกดูครับ ถ้ามันคมแล้วเฉือนถุงพลาสติกมันจะเข้านะครับ ลองดูครับ นี่ครับ ถ้าเฉือนถุงพลาสติกเข้างี้แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ นี่ทำอย่างนี้นะครับทำบ่อยๆเราจะได้ใช้มีดแบบ คมๆครับเวลาทำครัวก็อารมณ์ดีครับ อ้าว เดี๋ยวรอหมูก่อนครับ เมียไปเอาหมูมาครับ ช่วงรอหมูเราก็ปอกกระเทียมไปนะครับ เวลาเราทำครัวครับเราก็จะทำอย่างเงี้ยครับ ทำไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งผมชอบมากที่สุดเลยครับเวลาทำกับข้าวครับ บางทีอารมณ์ไม่ดีนะครับ พอได้ทำกับข้าวแล้ว มันก็จะลืมแล้วก็อารมณ์ดีครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ทำกับข้าวแล้วมีความสุขครับ กระเทียมผมไม่ใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะครับกระเทียมจีนเนี่ยครับ มันใช่ของจีนบ้างไม่รู้ดูในคลิปเห็นฝรั่งมันก็ปลูกครับ ประเทศฝรั่งเขาตัดตั้งแต่ต้นยังสดอยู่เลย ใช้เครื่องตัด ซื้อมา ห้าหัวยี่ ยี่สิบครับ แพงเหมือนกันนะครับ นะเดชเว้ย แล้วก็ปอกเปลือกมันออกให้หมดเลยนะครับ พอดีเขียงใหญ่มันอยู่ข้างนอกผมใช้เขียงเล็กๆผมก็ไม่ทุบนะครับผมใช้หั่นเอา อ่าแค่นี้พอแล้ว อันนี้ไว้เจียวครับ ไว้เจียวใส่ตอนหลังครับ พอเราต้มสุกปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ เจียวกระเทียมใส่ไปแล้วปิดฝาหม้อครับ มันจะได้หอม อร่อยด้วยครับ เออ วันนี้มี คนอก้อนบ้างไม่รู้ถ้าไม่มีก็ผงชูรส กับซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวก็หมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาละคนอก้อนกับซีอิ๊วขาวหมด อืม ได้หมูยังเม หมูซื้อมาตั้งแต่เช้าครับ หมูสามชั้นโลหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ ผมให้เขาหั่นเป็นบางๆมาเลยเราจะได้ เอามาหั่นเองง่ายขึ้นครับ ให้เขาเฉือนเป็นแผ่นยาวๆบางๆมาครับ หมูแพงก็ดีนะครับ เราจะได้ไม่อ้วนมาก หมูถูกกินเยอะ กินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วนไปใหญ่ ผมก็อ้วนแล้วครับไม่รู้จะทำไง กินข้าวให้น้อยลงมันก็ยังไม่ยอมยุบครับ ล่อไปร้อยโลแล้วครับ เอาแก๊สมากระป๋องหนึ่งนะ เอาละ มันยังไม่เดือดแต่มันร้อนแล้วผมก็จะใส่ไปต้มแล้วนะครับ อืม อืม แล้วเราต้มน้ำเหลืองๆน้ำขืนมันออกไปเที่ยวหนึ่งครับ ดินดินครับดิน กินดิบมันก็ขื่นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ขื่นมากครับ มันพอกินเข้าไปได้ โอเค ตอนนี้เราตั้งหน้าตั้งตาต้มไปครับ แก๊สก็ใกล้จะหมดแล้ว ต้มให้มันหมดไปเลย อืม ได้ผลดีนะครับมีดใช้หิน ใช้สากรับเนี่ยคมกิ๊บครับ ทำให้เราทำงานง่ายครับมันก็จะเพลินไม่หงุดหงิดครับ นี่ หั่นแบบชิวๆครับ นี่ ถ้ามีทื่อๆนะครับทำกับข้าวแล้วหงุดหงิดครับ นี่คมดีมากเลยครับ ซื้อหมูมาเพียบเลยครับเนี่ย โลหนึ่งแต่ผมใส่ไม่หมดหรอกครับ เยอะไป ความจริงไม่ได้ตั้งใจจะต้มนะครับ จะมาทำห่อหมกหน่อไม้ครับ ทีนี้มันมืดค่ำแล้วครับ ผมเลยเปลี่ยนเมนูทำต้มจืดไปก่อนครับ ต้มจืดง่ายกว่าครับ ไปตัดใบตองตากแดดเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเมนูต่อไปค่อยว่ากันใหม่ครับ ชิ้นหนึ่งได้ตั้งเยอะ เอาสักกี่ชิ้นดีวะ ยังมีเนื้อแดงที่มันขาดกิโลเขาตัดใส่มาหน่อยนะ อ่ะใส่ไปสองชิ้นแล้วกัน เอา อุ้ย เกือบจะเฉือนมือตัวเองแล้ว ความจริงใช้กระดูกหมูก็ดีนะครับ อร่อยคนละแบบ โอเคพอแล้วแค่นี้ นี่เรามาหั่นกระเทียมกันต่อครับ ถ้าเขียงเล็กๆนี้มันทุบไม่สะดวกนะครับมีดผมก็เล็กมีดใหญ่อยู่หลังบ้านครับ ก็ใช้หั่นเอาครับ มันก็แหลกเหมือนกันครับ อืม มันคุณหิวยัง
หิว
รอก่อนนะลูกนะ กินต้มจืดปูก่อน กิน อืม ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
ผมว่าจะไปช่วยซื้อกล้วยปิ้งที่ร้านป้าข้างอยู่พอดี
จืดแล้วนะครับนี่ผมก็ถ่ายน้ำครับ
แม่ค้าวันนี้ไม่ขายส้มตำเหรอจ๊ะ
อ้อลูกค้า
อ้าว
วันนี้หยุดพักหนึ่งวัน
ผมไม่ใส่น้ำเยอะครับ
อ๋อว่าแต่มายืนทำอะไรกันตรงนี้คะเนี่ย อ๋อ
อันนี้น้ำไม่เยอะใส่ก้อนเดียวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็ใส่หมูไปได้แล้วครับอันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราก็ ใส่ผงอร่อยนิดหน่อยนะครับ พอใส่ขนอแล้วผงอร่อยไม่ต้องใส่เยอะครับ อ้าวพอ มีอะไรไหมไม่ต้องแล้ว อ๋อเหลือพริกไทยครับพริกไทยครับ ใส่พริกไทยลงไป โอเค ใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวหลานกินไม่ได้ครับ ร้อนแล้ว เอาหมูใส่ลงไปได้เลยครับ อืม หมูเยอะหน่อยครับ ลูกเต้ามันกินหมูเก่ง แล้วก็ปิดฝาครับ ลองเคี่ยวพอน้ำเดือดแล้วสุกแล้วก็ต้องเคี่ยวต่อสักเดี๋ยวนะครับ ให้หมูมันนิ่มหน่อยได้กินสบายๆครับ ใกล้แล้วครับ อร่อยแล้ว หมูก็เริ่มนิ่มแล้วครับ รสชาติก็อร่อยแล้ว ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวคือกระเทียมเจียวครับ ปุ๊บอ้าวลงก่อน แล้วก็เจียวกระเทียมครับ น้ำมันรำข้าวก็หมดอีกแล้วลืมซื้อครับ อ้าว หมูหมูใส่กระเทียมไปครับ ไฟอ่อนๆนะครับ วันนี้ ผักชีก็ไม่มีใส่ครับฝนมันตกไม่รู้ไปซื้อไหนเลย เหลืองแล้ว แล้วเราก็ปิดอบไว้นะครับมันจะได้หอมครับ เป็นอันต้มจืดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หอมน่ากินมากๆเลยครับ กินหน่อไม้ด้วยอร่อยครับหน่อไม้หวานครับ เพื่อซื้อ แต่ถ้าไม่มีหน่อไม้หวานหน่อไม้ไผ่ตรงก็ได้นะครับแต่เราต้องต้มลวกก่อนแล้วก็ชิมดูนะครับ จนฝ่ามันจะจืดอร่อยนะครับ อันนี้หน่อไม้หวาน ความจริงไม่ต้องถ่ายน้ำก็ใช้ได้ครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เจริญก้าวหน้ากันทุกคนนะครับ และอย่าลืมช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ หอมไหมครับ หอม เออ หลานบอกว่าหอมครับ ใช้ได้เด็กไม่โกหกนะครับอร่อยแน่นอนครับ
เอาหมูไหมลูกเอาหมูด้วยไหม